พูดถึงการร่วมงานในวันนี้หนะครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็มาในเรื่องของประกันภัยอุบัติเหตุนะคะสำหรับการเดินทางในช่วงเวลาปีใหม่นี้ค่ะที่จะถึง
อืมส่วนตัวเราให้ความสำคัญอะไรกับการเดินทางหรืออะไรขนาดไหนเอ่ย
เอ่อจริงๆแล้วตัวหวานเองเนี่ยก็เป็นคนที่ขับรถใช้รถบนท้องถนนอยู่แล้วก็จะมีพวกแบบพรบกรมธรรม์อะไรที่คุ้มครองรถยนต์ของเราอยู่แล้วค่ะแล้วก็โดยส่วนตัวก็คือประกันชีวิตเนี่ยเราก็ทำของเราต่างหากไว้แยกอยู่แล้วเหมือนกันค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังไงทุกคนก็ต้องทำแหละเนาะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆในการแบบใช้รถใช้ถนนแล้วก็เขาเขาช่วยในการ save เงินแล้วก็ลดความเสี่ยงแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราเพราะฉะนั้นเนี่ยประกันไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันชีวิตกรมธรรม์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำเอาไว้ก็ก็ดีที่สุดค่ะ
เอออ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยแบบคนใช้รถใช้ถนนในช่วงปีใหม่เดินทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบให้ระมัดระวังกันหน่อย
ค่ะก็ปีใหม่ปีนี้นะคะถ้าใครจะเดินทางกลับบ้านนะคะก็อย่างที่รณรงค์ทุกปีเลยนะคะว่าเมาไม่ขับนะคะแล้วก็อย่าประมาทบนท้องถนนนะคะต่อให้เราไม่ประมาทคนอื่นก็อาจจะประมาทก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยๆกันนะคะลดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เราจะ save ชีวิตของพวกเรากันได้อีกเยอะเลยค่ะจะได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
เอออ่ะตอนนี้ละครพิศวาสฆาตเกมคือมันเลื่อนหรือมันเบรกมันระงับไปอะไรยังไงนะขวัญ
อ๋อไม่ค่ะช่วงนี้ก็อาจจะมีในในเรื่องของด้วยด้วยเอ่อด้วยบทหรือด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะแต่ว่าก็ยังมีการถ่ายทำกันเรื่อยๆค่ะก็แต่ด้วยสถานการณ์โควิดณตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอาจจะต้องหยุดถ่ายทำหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าแค่แค่เราแค่กองละครนะคะหวานว่าก็ต้องทั้งประเทศแหละค่ะที่ติดตามข่าวนี้กันอย่างใกล้ชิดอะค่ะอืม
อย่างบางฉากที่แบบมันใกล้ชิดแนบชิดมันต้องมีการปรับอะไรไหมเราพอจะทราบไหมว่าเอออย่างบางกองก็เริ่มปรับกันแล้วตอนนี้
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยกองถ่ายก็กำลังหยุดอยู่พอดีค่ะคือมันเป็นหยุดเข้าช่วงปีใหม่พอดีก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการถ่ายทำก็แต่ว่าจริงๆแล้วด้วยโควิดมันกลับมาระลอกจังหวะที่จะเป็นจังหวะดีพอดีที่เราได้หยุดแบบช่วงปีใหม่พอดีก็ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้มีมาตรการอะไรในกองถ่ายค่ะเพราะว่ายังมันยังไม่ได้เกิดการถ่ายถ่ายทำขึ้นนะคะอืม
ถ้ามันเลื่อนจริงหรือว่ามันเบรกจริงๆเราซีเรียสไหมอะไรอย่างไหมเออหรือว่ามัน
จริงๆแล้วถ้าถ้ามันเลื่อนมันต้องเลื่อนมันต้องเบรกจริงๆมันก็ต้องให้เลื่อนให้เบรกอะค่ะเพราะว่ามันมันก็เป็นความปลอดภัยไม่ใช่แค่ของเราแต่ว่าเป็นของทุกๆคนในประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเพื่อส่วนรวมก็ดีที่สุดอะค่ะ